โอเคครับ เดี๋ยวพามาแบ่ง Gcode นะครับ อ่า Gcode Gcode เนาะ สมมุติเรามี Gcode อยู่หนึ่ง Gcode หรือเราได้ Gcode มาหนึ่ง Gcode นะครับ การแบ่ง Gcode เราแบ่งเพื่อหนึ่งนะครับ อ่า Gcode นั้นมีขนาดใหญ่เกินไปใช้เวลานานเกินไป เราต้องการแบ่งส่วนมัน นะครับ แบ่งส่วนมัน อ่ามันมันจะได้อ่าแบ่งเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ มันจะได้ไม่ใช้เวลานาน เราแบ่งเสร็จ เรากัดส่วนนี้เสร็จ เราต้องการตัดส่วนใหม่ เราก็ค่อยโหลด Gcode ใหม่มาทำ นะครับสองก็คือนะครับสองก็คือ อ่ามันจะมีบะมีปัญหากับบาง controller อย่างเช่นมัดสามนะครับ มัดสามเนี่ย อ่า เท่าที่เคยใช้เลยคือถ้ามี Gcode เกิน หนึ่ง ล้านบรรทัด เราจะกลับมา run from here หรือว่ากัดมา run ที่บรรทัดนั้นอ่ะไม่ได้นะครับ อ่าดังนั้นก็แนะนำให้แบ่ง นะครับ แบ่ง เป็นหลาย Gcode คือได้มาหนึ่ง Gcode แหละ เรา gen Gcode ออกมา หนึ่ง อัน นะครับ แต่เราถ้าเราจะทำงานนานๆ แล้วเราจะต้องกลับมา run run from here นะครับ ให้เราแบ่งเป็นหลาย ๆ Gcode หนึ่ง หรือสองเออแบ่งเป็น สอง หรือ สาม ก็แล้วแต่นะครับ แต่ให้แต่ละ Gcode มีขนาดไม่เกิน หนึ่ง ล้านบรรทัด เนาะนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือ Gcode ปกตินะครับ ให้เข้าใจว่า Gcode เนี่ยมันก็คือ text file ธรรมดา นะครับ เราใช้สามารถใช้ Notepad เนี่ยแก้ไขมันได้นะครับ อย่างเช่นมันจะเป็น เอ็น ซี ก็ได้นะ เป็นแท็บก็ได้นะครับอ่าก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่คุณจะตั้งว่าให้มันเป็นอะไร แต่มันก็คือ อ่า text file ธรรมดานะครับอ่าเราเปิด Gcode ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น Gcode นะครับ อ่ะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ Gcode ทุก Gcode นะครับ Gcode ทุก Gcode มันจะมีหัวไฟล์ นะครับ หัวไฟล์คืออะไร หัวไฟล์คือในส่วนที่เราจะต้อง อ่าที่มันจะต้องสั่งว่าจะต้องทำอะไรก่อนที่จะแกะงานนะครับอ่ะ และบางอันบางอันเนาะบางบางโปรแกรมเขาก็จะใส่รายละเอียด ให้ด้วยว่าเนี่ย Gcode เนี่ยชื่ออะไรนะครับอ่า ขนาด ที่เราใช้แกะเท่าไหร่นะครับ เราใช้ tool อะไร ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่แล้วแล้วแต่ว่าเราใช้โปรแกรมอะไร ในการสร้าง Gcode มันจะสร้างมาไหมนะครับ ก็แล้วแต่เนาะ นะครับอ่ะสมมติว่า ผมไม่เอานะครับ ก็ลบทิ้งไปได้เลยครับ คือถ้ามันอยู่ในในเครื่องหมายเนี่ย มันจะไม่ run อยู่แล้ว มันจะไม่อ่านอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ผมลบออกเพื่อเพื่อจะได้ไม่งงเนาะนะครับ อ่ะปกติมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่ะคราวนี้ Gcode มาตรฐาน G สิบ G สิบเจ็ด อ่าใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตร G ห้าสี่ อ้างอิงตำแหน่งอ่าแบบจากจุด จุดเริ่มต้นจุดเดียวนะครับ ไม่มีการขยับตำแหน่ง G สี่เก้า เอ่อ G เก้าสิบ อ้างอิงแอปอ่า อ้างอิงจากจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่ง อันนี้เป็นตำแหน่งนะครับ อ่ะก็จะมี เอ็ม ศูนย์ สาม เอ็ม ศูนย์ สาม คืออะไร เอ็ม ศูนย์ สาม เนี่ยนะครับ เอ็ม ศูนย์ สาม ให้เราเข้าใจก่อนเนาะก่อนที่เราจะก๊อปไป เอ็ม ศูนย์ สาม คือสั่งเปิด spindle ให้ spindle หมุน S สองหมื่นสี่ ก็คือ spindle เนี่ยให้หมุนที่ความเร็ว สองหมื่นสี่พัน รอบ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยส่วนมากตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ ทุกเครื่องน่าจะต้องมี เอ็ม ศูนย์ สาม ถ้าเราไม่เปิด spindle มันแกะงานไม่ได้เนาะ นะครับ spindle มันไม่หมุนอ่าเราจะมี เอ็ม ศูนย์ สาม แน่นอนทุกอันนะครับ แล้วก็ S สองหมื่นสี่ S ก็คือแล้วแต่แต่ละเครื่องไม่เท่ากันบางเครื่องก็ หมื่นแปดพัน หรือเราสั่ง หมื่นสองพัน มันก็จะเป็น หมื่นสองพัน ต่อไป เอ็ม ศูนย์ แปด นะครับ เอ็ม ศูนย์ แปด สำหรับเครื่อง ที่เราสามารถเปิดปิดน้ำได้นะครับ เปิดปิดน้ำได้ก็จะเป็น เอ็ม ศูนย์ แปด อ่ะอันนี้เป็น Gcode มาตรฐานที่เริ่มต้นนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อไปบรรทัดต่อไปนะครับ ตัวนี้คือ G ศูนย์ Z เก้าสิบ มันเป็นการ save ก็คือให้ยกหัวขึ้นสูงไว้ก่อน นะครับ อยู่ที่แล้วแต่บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีอ่าบางโปรแกรมก็มีไม่บางโปรแกรมก็ไม่มีแล้วแต่ที่เรากำหนดนะครับ อาจจะไม่เท่ากัน นะครับ แล้วต่อไปก็คือพอมันยกไปแล้วมันก็ไปเริ่มที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เริ่มที่ตำแหน่งนี้คือยกขึ้น สูง เก้าสิบ มิลแล้ววิ่งไป x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ นี่จะเป็นประมาณเหมือน อ่า เป็นการเริ่มต้นของ Gcode นะครับ เป็น save save มันก่อนนะครับ แล้วน่าจะมาเริ่มทำจริงๆก็คือเนี่ยวิ่งมาที่ สิบ แล้วก็ค่อยไปทำงานเนาะ นะครับอ่ะดังนั้นผมขอแบ่งตรงนี้ไว้ก่อน เราจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ขอ enter ไว้ตรงนี้ก่อน นะอ่ะคราวนี้ มันก็ทำงานของมันไป ไปดูที่จบ จบจะมีอะไรนะครับ จบจะมีอะไร จบน่าจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ จบน่าจะเริ่มจากตรงนี้ก็คือ ยกหัวขึ้น สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็ ไป save Z นะครับ save Z ตรงไม่ใช่ save Z อันนี้เป็น home นะครับ ตอนเป็น home ก็คือคุณยกไปที่ Z เก้าสิบ ก่อนนะ แล้วก็ x ศูนย์ y สี่สิบห้า นะครับ อ้างอิงตำแหน่ง นะครับ จี ห้า สี่ นะครับ อ่า เอ็ม ศูนย์ ห้า สั่งปิด spindle เอ็ม ศูนย์ เก้า สั่งปิดน้ำ เอ็ม สามสิบ สิ้นสุดโปรแกรมนะครับอ่าฉะนั้น เราจะ อ่าผมก็จะเริ่มจากตรงนี้ นะครับ อ่า ผมก๊อปก๊อป อันนี้เราจะแบ่ง Gcode เนาะ นะ อ่าแบ่ง Gcode ดังนั้นเราก็ต้องสร้างพื้นที่ว่างๆมาอีก นะครับ อ่าสร้าง Notepad ใหม่มา อืม อ่าสมมุติแบ่งเป็นสามแล้วกันผมก็สร้างมาอีกอันหนึ่ง นะครับ Notepad มันมีทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ Notepad ก็คือโปรแกรม text file ธรรมดาเนี่ย <coughs> โอเค อ่ะ คราวนี้ นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวจะงง เราไปเอาหัวไฟล์มาก่อนบอกแล้วว่าทุก Gcode จะต้องมีหัวไฟล์อ่ะผม copy ก่อน copy Ctrl V นะครับ Ctrl V ก็คือวาง นะครับและทุกเครื่องจะต้องมี end file นะครับไม่งั้นมันหยุดแล้วมันไม่ spindle มันไม่หยุดหมุนเครื่องไม่หยุดทำงานนะครับอ่ะเราก็จะมี end file จริงๆเอามาแค่นี้ก็ได้นะครับเอามาแค่นี้ก็ได้ก็แล้วแต่แต่นี้ผมดูแล้วว่าตรงนี้คือ save ด้วยตัวตัวตัวเอ่อ save Z มันตอน home ด้วยนะครับ อ่า อ่ะเราก็จะได้หัวไฟล์ นะครับใต้ท้ายไฟล์ นะครับอ่ะคราวนี้เราอยากแบ่ง เราอยากแบ่งยังไงแบ่งเลยนะครับอ่ะ อ่ะสมมติจากนี่มันอ่ามาถึงตรงนี้ อ่า อ่าผมจะเริ่มจะประมาณนี้มาถึงตรงนี้ เริ่มเป็นอันที่หนึ่งนะครับเริ่มเริ่มเป็น Gcode ที่หนึ่ง อ่าผมก็จะเริ่มจากตรงนี้มา อ่า จริงๆก็คือเราพยายามดูตรงที่มัน Gcode มันไม่ทำงานแบบนี้ Gcode ทำงานแบบนี้คือมันกำลังแกะอยู่เนาะ อ่าอ่าถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมก็กดชิปนะครับกดชิป นะ แล้วก็ Ctrl X ก็คือตัดมันออกมา อ่า นะครับ ผมก็มาเลือกตรงช่องนี้ Ctrl V อ่า นะครับแล้วผมก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนเดิมมาจนถึงสุดนะครับคราวนี้ถึงสุดแล้ว ก็แล้วแต่นะครับคุณอยากตัดช่วงไหนคุณก็ตัดเอานะครับ อ่า Ctrl X เหมือนเดิม Ctrl V นะครับ อ่าคุณก็จะได้ สาม G code นะครับอ่า สาม G code delete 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 อ่า จัดให้มันจัดให้มันเท่ากัน อ่ะคุณก็ได้ Gcode ที่หนึ่งในส่วนที่หนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ Gcode ที่สองนะครับในส่วนที่สอง นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Gcode ที่สาม ในส่วนที่สามเนาะ โอเคนะครับ เวลาคุณเซฟคุณก็เซฟไปเลยครับคุณอยากเซฟชื่ออะไร นะครับอยากได้นามสกุลอะไร คือบอกแล้วว่านามสกุลมันมันไม่ใช่ปัญหามันคือ text file ธรรมดาเนี่ยที่เราอ่านได้ธรรมดานี่แหละอ่ะคุณจะเซฟเป็นนามสกุล เอ็น ซี ซี เอ็น ซี ที เอ พี ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เลยว่า control คุณอ่านตัวไหนคุณก็เซฟเป็นตัวนั้นอย่าง หนึ่ง ดอท เอ็น ซี หรือ หนึ่ง หนึ่ง ดอท ที เอ พี เออก็แล้วแต่ครับเซฟไปเลยเซฟเป็นหนึ่ง สอง สามเวลา run ก็คือ run จบจบแล้วมันก็ คุณอยากทำงานต่อคุณก็มาโหลด Gcode ที่สองไปที่สามไป นะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับให้จำว่า นะครับ หัวโค้ดต้องมีนะครับอันนี้ไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่บางอันแต่ที่ต้องมีคือ เอ็ม ศูนย์ สาม แล้วก็ตามด้วย S นะครับอ่า S เมื่อเท่าไหร่ก็คือเนี่ยอันนี้ต้องมีแน่นอนเนาะหายไม่มีไม่ได้นะครับอ่าก็คือสั่งเปิดปิด spindle นะครับอ่าตัวนี้ต้องมีแน่นอนอันนี้ไม่มีไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ไม่มีไม่เป็นไร อ่า ส่วนที่สำคัญข้างล่างอีกตัวหนึ่งก็คือสิ่งที่ต้องมีก็คือนะครับอ่า เอ็ม ศูนย์ ห้า สั่งปิด spindle นะครับอันอื่นไม่มีไม่เป็นไรเนาะ สิ่งที่ต้องมีคือสั่งเปิดปิด spindle หัวท้ายแค่นั้นเอง นะครับอ่าอันอื่นก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีพวก Save Z Zone Safe Zone พวก Save Z อะไร Save Z พวกนี้นะครับอ่าระวังเวลามันเลื่อนไปแล้วมันจะชนแคมป์ชนงานนะครับให้ระวังแค่นั้นเอง เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับการแบ่ง Gcode เพื่อเอาไปใช้งานนะครับโอเค อ่าสวัสดีครับ